ครับวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงนะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงก็จะเป็นของทางจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ระยองนะครับ ทางเนี้ยนะครับ ทางอำเภอแกลงบ้านผมนั่นแหละอ่าก็มีเหมือนกันไม่ใช่มีแต่จันทบุรีนะนี่นะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงป้าหน่อย ชามละยี่สิบบาทนะครับนี่อ่ามี มีแต่หมูเลียงนะครับ ไม่มีเนื้อเลียง นี่นะครับป้าหน่อยนะครับ ก็ขายมากี่ปีแล้วครับ
สิบจะยี่สิบปีแล้ว
โอ้ยี่สิบปีแล้วนะครับ นี่นะครับก็ ชามละยี่สิบบาทนะครับง่ายๆถูกๆนะครับ กันเองกันเอง หมูก็จะมีหมูตุ๋นนะครับนี่หมูตุ๋นนี่อ่าจะเป็นอ่าอ่าอะไรนี่คั่วคั่วตับ
คั่วตับคั่วตับ
อ่าคั่วตับหมูนะครับนี่นะครับ หมูเลียงก็จะมีหมูตุ๋นนะครับ เป็นคั่วตับหมู แล้วก็จะมีอ่าหมูหมักตับหมูลูกชิ้นหมูนะครับ นี่นะครับ ก็จะสั่งได้นะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่มีแห้งมีน้ำนะครับ อ่าไม่มีต้มยำนะครับใช่ป่ะครับไม่มีต้มยำ ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีก็มีแค่นี้เองนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงง่ายๆนะครับป้าเดี๋ยวเรามากินกันครับชามละยี่สิบบาทพิเศษสามสิบป้ามีเส้นอะไรบ้างครับ
เล็กหมี่ใหญ่บะหมี่วุ้นเส้นมาม่าค่ะ
โอ้โหเล็กมีใหญ่บะหมี่วุ้นเส้นมาม่าโอ้โหต้อง อ่ะเอาเส้นหมี่
มีเส้นอะไรอีกคะ
เตี๋ยวหมูเลียงนี่ก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวที่สมุนไพรเยอะๆนะครับนี่นะครับก็สมุนไพรนี่เพียบเลยนะครับประมาณกี่อย่างครับยาย
จะมีข่าตะไคร้เล่ว
เร็ว
โป๊ยกั๊กอบเชย
อืม นี่นะครับก็จะน้ำซุปเขาจะหอมนะครับหอมหวานมากเลยนะครับนี่อันนี้ผมก็ มากินบ่อยนะครับป้าป้าหน่อยนี่นี่นะครับชามละยี่สิบบาทนะครับง่ายๆ
นี่ครับ
นี่นะครับว่าหน่อยก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับทำกับลูกเขยนะครับลูกเขยนี่ก็เป็นพี่
หรือวางเอาแก้ววาง
พี่พี่เอกนะครับอ่าพี่เอกนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุตุนะครับพอผมก็มาปรึกษาเขาบ่อยๆนะครับเรื่องการทำทุเรียนนะครับเพราะว่าเราต้อง
มีพัสดุไหมครับ พัสดุ
อาศัยอ่า
นี่แห้ง
พัสดุ
อ่าดินฟ้าอากาศนะครับจากพี่เขานะครับเขาก็ขึ้นมาเป็นกราฟเป็นแบบภาพให้เลยนะครับนี่นะครับ
เส้นหมี่
พัสดุครับ
บะหมี่แห้งใช่เนาะไม่ใช่เส้นหมี่
เนี่ย
เส้นหมี่น้ำเองบะหมี่แห้ง
ใช่ไหมนันทวิทย์
อ๋อ
จริงๆแล้วผมสั่งบะหมี่แห้งแล้วก็เส้นหมี่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแลกกันก็ได้ อันนี้แห้งไปแล้วแล้วก็เอาบะหมี่น้ำนี่นะครับเครื่องเราก็สั่งได้นะครับจะเอาอะไรไม่เอาอะไรนะครับถ้าไม่สั่งอะไรก็เขาก็จะให้มาครบเลยนะครับนี่ครับอย่างละชิ้นสองชิ้นนะครับ นี่ ยี่สิบบาทนะครับเยอะครับเยอะครับ กระเทียมเจียวหอมๆครับผม
พ่อเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ
ไปดูดิไปดูดิป่ะมันเก่าเลย
มาช่วยหนึ่งมา
เดี๋ยวค่ะ พักก่อนค่ะ
เก่ามันจะตาย
ตอนนี้บะหมี่น้ำ
ครับ
น้ำอะไร ผัดพริกขิง มาเกาะชามหนึ่ง โต๊ะไหนดิ
นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ สั่งเป็นบะหมี่นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ชามนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับ ก็ปริมาณเท่านี้นะครับ นี่นะครับ แต่พอมาดูชามพิเศษนะครับสามสิบบาทนี่จะ แน่นๆเลยนะครับโอ้โหชามเดียวอิ่มเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นแน่นๆเลยนะครับ เครื่องเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่ ก็สั่งมาแบบแห้งกับน้ำนะครับ แห้งนี่เดี๋ยวไว้กินที่หลังดีกว่า อ่าบอกว่าเดี๋ยวน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันไม่ร้อนน้ำจะอืดนะครับ เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินพริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ อ่าไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่ก็ นี่นะผมก็จะปรุงแค่สองอย่างนะครับ ก็คือ พริกกับเปรี้ยวกับเผ็ดนะครับ อ่า หวานกับเค็มนี่ไม่ปรุงนะครับ เพราะว่าน้ำซุปส่วนใหญ่เขาก็จะเค็มหวานอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เราจะปรุงอยู่แค่นี้ นี่นะครับ ก็ทำไปยี่สิบบาทโอ้เต็มชามเลยนะครับ ก็เอาได้นะครับ เอาได้นะครับ นี่นะครับ หมูตุ๋นกับหมูหมักนะครับ ไปครับ อืม นี่นะครับ กินน้ำกินแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่นะครับเส้นหมี่อ่า ไปครับไป หมูหมัก อืม หมูหมักนุ่มนวลครับผม อืม อันนี้ก็ ปรุงแบบแบบเผ็ดน้อยนะครับ เพราะว่าชามแรกเมื่อกี้ใส่พริกไปเยอะแล้วโอ้โหเผ็ด สรุปวันนี้ก็กินชามปกติเป็นสองชามนะครับ แล้วก็มีพิเศษหนึ่งชามนี่นะครับ ก็ เจ็ดสิบบาท โอ้โห อิ่มตึบเลย อยากอิ่มอร่อยแบบนี้นะครับ ก็มากันได้ที่อำเภอแกลงระยองนะครับ ก็ search ใน Google Map ได้เลยนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงป้าหน่อยนะครับ ก็อยู่ในตลาดสามย่านเนี่ยแหละ ร้านป้าหน่อยเขาเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็มากินอร่อยกันได้นะครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงครับผม